พี่ ไอ้ทีวียี่ห้อนี้บริการหลังการขายดีหรือเปล่า ครั้งหนึ่งผ่านไป เอ่อพอโพสต์เรื่องใหม่พี่ตกลงเนี่ยบริการหลังการขายเขาดีหรือเปล่า มีน้องคนหนึ่งสงสัยประมาณนี้นะครับเมื่อผมทำคลิปตัวของทีวีที่น่าจับตามองที่สุดซึ่งก็คือทีวียี่ห้อไฮเซนนะครับไอตัว ยู แปด จี ยู เจ็ด จี นะครับที่จะมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ในราคาที่โอ้โหเห็นแล้วน่าตกตะลึงมากนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสงสัยเหมือนน้องคนนี้นะครับว่าทีวีที่ท่านกำลังจะซื้อ มีบริการหลังการขายดีหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมฟันธงให้นะครับแต่ผมมั่นใจว่าหลังจากฟังแล้วท่านจะไม่อยากให้ ทีวีที่ท่านซื้อเป็นยี่ห้อนั้นมีบริการหลังการขายดีเท่าไหร่ก็ตามท่านไม่อยากให้ทีวีที่ท่านซื้อเป็นยี่ห้อนั้นเพราะอะไรสักครู่มาเจอกันครับ ครับสวัสดีครับผม pek นครนะครับเจ้าของช่องนี้ pek นคร พี เค นอหนูโคควายรอเรือนนะครับรวมถึงเจ้าของเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง ทีวีที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมตอนนี้นี่คือ โซนี่ หกสิบห้า เอ็กซ์ แปดพันห้าร้อย จี ยี่ห้อโซนี่ตอนผมซื้อเขา บอกได้เลยผมไม่มองเรื่องบริการหลังการขายของโซนี่เลยผมไม่แคร์ผมไม่อะไรสักอย่างเลยสำหรับทีวีโซนี่ และเท้าความกลับไปก่อนจะซื้อเขา ผมใช้ตัวของโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer พูดได้เลยนะครับยี่ห้อ Acer ท่านไปคลิปค้นคลิปเก่าๆได้และ ผมบอกท่านได้ว่ามีน้องคนหนึ่งถามผมมาเหมือนกันแล้ว ทีวีเอ้ยไม่ใช่โปรเจคเตอร์ยี่ห้อไหนดีพี่ที่มีบริการหลังการขาย ผมก็แนะนำน้องเขาไป Acer ก็พอได้นะครับ เพราะ ในประมาณปลายปีที่แล้วหรือกลางปีที่แล้วเนี่ยตัวของพัดลมของเขาเสีย ผมก็ ติดต่อศูนย์ไปเขาก็ในเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีไม่มีศูนย์ของ Acer แล้วแต่ที่ราชบุรีอำเภอบ้านโป่งมีผมก็ฝากน้องเข้าไปเคลมที่ตัวของศูนย์เขาก็ส่งต่อนะครับแล้วก็มีการซ่อมแซมกันมาเสียค่าซ่อมพัดลมไป หนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้น Acer บริการหลังการขายก็โอเคนะครับเพราะถึงแม้ไม่มีทุกจังหวัดนะครับเพราะต้องเข้าใจนะครับตอนนี้ร้านคอมพิวเตอร์โดยส่วนใหญ่นะครับที่เป็น ศูนย์ของของยี่ห้อเนี่ยถ้าเป็นจังหวัดเล็กๆเนี่ย เจ๊งกันไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยส่งในที่ที่นั้นแล้วเขาก็มีการดำเนินการต่อไม่ได้ทอดทิ้งตัวของลูกค้าที่ซื้อสินค้าไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าเรื่องของโปรเจคเตอร์ Acer ดีไหมผมบอกว่าดีบริการหลังการขายโอเคนะครับคือติดต่อได้แล้วก็มีที่ให้เอาของเข้าไปเคลม ย้อนไปก่อนหน้านั้นอีก ผมใช้ทีวี แอล อี ดี สาม ดี นะครับ เป็น Full เอช ดี ของ แอล จี ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะถามผมว่า แอล จี ศูนย์บริการดีไหม ผมขอบอกว่า ผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบ ก่อนหน้านั้น ก่อน แอล อี ดี ตัวนี้ ตัวของทีวีจอแบนบางตัวแรกรุ่นแรก ยี่ห้อแรกที่ผมใช้ก็คือ ฟิลิป นะครับ ฟิลิป และหลังจากหมดประกันไปหลังจากผมใช้มาประมาณ ห้าหก ปีนะครับ ตัวของ power supply เขาเสีย ผมก็ส่งร้านซ่อมที่รับซ่อมแทบทุกยี่ห้อในจังหวัดเพชรบุรี เขาก็มี power supply เปลี่ยนให้แล้วก็เสียค่าเปลี่ยนไปเป็นหลักน่าจะประมาณพันหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ผมก็มาใช้ต่อได้ แล้วก็ผมก็ขายเขาต่อไปนะครับ น้องที่ซื้อไปใช้ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นตัวของฟิลิปก็โอเคนะครับอ่ะผมย้อนให้ฟังทุกพูดถึงสินค้าที่ผมทีวีที่ผมใช้ทุกตัวให้ท่านฟังทำไม ผมจะฟันธงให้ท่านว่าทีวีที่บริการหลังการขายดีที่สุด ดีเลยครับ ดีหรือดีที่สุดเนี่ย ก็คือยี่ห้อที่เขากล้าขายในวงกว้างในประเทศเราเนี่ยแหละครับ หรือในอเมริกาก็ได้ ในยุโรปก็ได้ คิดอย่างนี้ ให้คิดอย่างนี้นะครับ ถ้าเขากล้าขายในวงกว้างในไทย ในอเมริกา หรือในตัวของยุโรป แสดงว่าเขามั่นใจแล้วว่าระบบของเขาดีพอ แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าท่านฟังผมจบแล้ว ท่านจะไม่อยากให้ยี่ห้อที่ท่านกำลังเล็ง ที่ท่านกำลังซื้อ มีบริการหลังการขายดีเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ท่านจะไม่อยากให้เป็นยี่ห้อที่ท่านซื้อ เพราะพูดกันง่ายๆอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชม ทีวีโซนี่ตัวนี้ถึงแม้โซนี่จะมีศูนย์บริการหลังการขายดีอย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้น และขอให้ไม่เกิดขึ้น ตลอดการใช้งานก็คือมันเสีย ถ้ามันเสียนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวสินค้า และเมื่อเกิดขึ้นกับตัวสินค้าแล้ว ผมก็จะดูเขาไม่ได้พอผมดูเขาไม่ได้ ผมก็ต้องหาทางในการส่งศูนย์ส่งซ่อมนะครับ และพอเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น คือผมก็ไม่มีอะไรดูไงพอผมไม่มีอะไรดูอ้าวถึงแม้ว่าบริการหลังการขายของคุณจะดีเลิศประมาณว่า โอ้โทรเข้าไปที่ศูนย์ปั๊บอ๋อคุณนคร ไม่เป็นไรครับ คุณนครเอาเครื่องไว้ตรงนั้น เดี๋ยวทำนี้ตัวของ on-site service นะครับ จะมาเช็คให้คุณนครที่บ้านเลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย เออ มันก็ดีนะ แต่กูดูไม่ได้ ณปัจจุบันกูยังดูไม่ได้ พอส่งช่างก็มาโอพี่ตัวอะไรเสียตัวนั่นเสียผมต้องยกไปซ่อม นะครับผมต้องยกสินค้านี้ไปซ่อมเขาก็ขนไปอ้าวเราไม่ต้องทำอะไรก็รอเขามาขนไป แล้วก็ รอเวลานะครับถ้านะครับถ้ามันอย่างเนี้ยถ้ามันเกินประกันแล้วถ้าประกันปีหรือสามปี เออเขาก็อาจจะมีเรื่องของอ๋อตกลงค่าแรงไม่คิดนะครับมีแต่คิดแค่ค่าของนะครับเพราะเกินประกันแล้วก็เสียค่าของไป นา นับระยะเวลาตั้งแต่เขามาเช็คยกไปซ่อมนะครับแล้วก็โทรมา confirm กับเรานะครับอาจจะโทรมา confirm เราว่าตกลงคุณนครจะซ่อมไหมครับถ้ามีเสียค่าใช้จ่ายเท่านี้เท่านี้ปกติก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ผมก็ตกลงไปโอเคซ่อมครับ สองพัน ปุ๊บ นับระยะเวลา สองเดือนเอ้ยไม่ใช่ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนอ่ะประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าอ่ะอย่างเก่งก็คือสี่อาทิตย์สามอาทิตย์ ผมถามว่า ถามผมนะครับถามผมว่าผม happy ไหม อ่ะผมไม่ happy นะ คือโอเคซ่อมได้เสียค่าใช้จ่ายสมมติไอ้ตัวนี้ผมซื้อมา สองหมื่น กว่านะครับซื้อตอนลดที่หลายคนก็ตะลึงนะครับราคานี้มาได้ไงผมซื้อมา สองหมื่น กว่าถึงแม้ค่าซ่อมจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ผมซื้อ แต่ในช่วงเวลาที่ผมไม่ได้ดูผมไม่ happy ครับ นั่นคือผมไม่ happy ดังนั้นสิ่งที่ผมจะเชื่อมโยงกลับมาหาท่านคือบริการหลังการขาย ทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าเขาจะดีอย่างไร ถ้า สินค้าเขาไม่ดีพอ นั่นคือปัญหามากกว่าบริการหลังการขาย เพราะ มันจะทำให้เราใช้เขาไม่ได้ นะครับก็ก็เหมือนกันนะครับถ้าท่านยืนนี่แค่หกสิบห้านะครับถ้าซื้อจอใหญ่กว่านี้ นะครับ ไปเจ็ดสิบห้าไปแปดสิบกว่าและเกิดมีปัญหาขึ้นมาถึงแม้จะมี on-site service อย่างยกอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาผมถามท่านว่า happy ไหม ไม่ happy นะครับเพราะฉะนั้น สินค้าทุกยี่ห้อที่เขากล้าขายผมมั่นใจว่าเขา มั่นมั่นใจในเรื่องเออผมมั่นใจว่าเขาเชื่อมั่นในบริการหลังการขายเขาระดับหนึ่งแล้วล่ะไม่ว่าจะดีเลิศแค่ไหนนะครับไม่อาจจะเป็นแค่พอใช้แค่ปานกลางดีหรือดีเลิศเลย ผมมั่นใจว่าเขาต้องเตรียมระบบตรงนั้นไว้ได้แล้วแต่สิ่งเดียวที่ผมว่าเราไปเน้นเหอะ เราไปดูเหอะคือ สินค้าเขาโอเคไหม สินค้าเขา คนที่ซื้อไปแล้ว ใช้แล้วเกิดปัญหาเยอะไหม ถ้าเยอะ ก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองครับถ้าเยอะก็ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าท่านไปดูแล้วมั่นใจแล้วว่าโอ้โหสินค้าเขาขายไปเยอะแยะแต่ปัญหาน้อยมาก และอีกอย่างหนึ่งผมฝากนะครับเวลาฟังปัญหาให้ฟังเฉลี่ยนะครับอย่าไปดูที่ใครคนใดคนหนึ่งเพราะมีสิ่งหนึ่งที่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับและ อย่างที่ผมบอกว่าทีวีผมอ่าอย่างตัว power supply ตัวนั้นตัวนั้นอยู่บ้านนะครับอยู่อยู่อยู่หอเก่าแล้วก็อายุมันน่าจะมากขึ้นอะไรแล้วมันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากอยากจะบอกคือ มันจะเสียง่ายหรือไม่ง่ายมันต้องขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้ของเราด้วย นะครับถ้าเราเป็นคนหยาบ ถ้าภาษาใต้พูดเลยคนหยาบนะครับหยาบฉายหยาบคือหยาบคืออย่างไงครับเหมือนทีวีของผมตัวนี้จริงๆทุกตัวที่ผ่านมานะครับผมจะต่อระบบภาพของผมผ่านตัวของ stabilizer ตัวรักษาระดับไฟ และก่อนที่จะปิด จะเปิดเขานะครับหนึ่งผมต่อเขาผ่านตัว stabilizer ที่ปลั๊กแน่นมากนะครับและมีคุณภาพในการที่รักษาระดับไฟไว้ให้คงที่หรือใกล้เคียงกับสองร้อยยี่สิบโวลต์การเปิดการปิดผมเขาผมต้องเปิดปิดด้วยรีโมทก่อนถึงจะไปปิดสวิตช์ตรงนั้นนะครับนี่คือใช้อย่างทนุถนอมแต่ถ้าเกิดมามีบางคนบางคนใช้แบบหนึ่ง ปลั๊กที่เอาไปเสียบก็เป็นปลั๊กหลวมๆไฟอัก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 แล้วก็ท่านก็โยกโยกโยกโอ้ติดแล้ว แล้วก็ท่านก็ดูดูไป นั่นคือนั่นท่านเสี่ยงเรื่องของจุดต่อไฟแล้วลักษณะการปิดของท่าน ทีวีเปิดเปิดอยู่เร่งเสียงเต็มที่อะไรแบบนั้นแล้วแต่ไปถึงปิดโครมมาที่สวิตช์เลยที่สวิตช์ของปลั๊กเลยอย่างเงี้ย นี่คือเราใช้หยาบนะครับนั่นคือเราใช้ไม่ดีด้วยแล้วถ้าไปโทษว่าเอ้าใช้อย่างนี้แล้วอยู่ๆมันเสีย เอ้าก็คุณใช้ไม่ถนอมเองอ่ะมันก็เสียง่ายสิเพราะฉะนั้น เราต้องใช้ถนอมก่อนนะครับแล้วที่ใช้ถนอมก่อนเนี่ย ผมมั่นใจว่าถ้าสินค้านั้นกล้ารับประกันสามปีนะครับ จริงๆหนึ่งถึงสามปีได้หมดแล้วครับแต่ถ้ายี่ห้อไหนกล้ารับถึงสามปีผมว่าเขาก็มั่นใจในสินค้าของเขาระดับหนึ่งนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราวัดได้นะครับเขากล้ารับประกันถึงสามปีอีกสิ่งหนึ่งที่วัดได้ก็คืออะไรครับท่านผู้ชม เขาขายบนแพลตฟอร์มอย่างตัวของ ช้อปปี้ ลาซาด้า ไหมถ้าเขาขายและเขาทำโปรบ่อยๆท่านผู้ชมไปดูคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์บนตัวของแพลตฟอร์มพวกนี้เพราะผมพูดเลยผมก็ขายของอยู่บนตัวของ ช้อปปี้ การที่เราจะได้เงินมานะครับในการที่ว่าปิดการขายกับลูกค้าจริงๆแล้วลูกค้าได้รับของแล้วมันมีระยะเวลารอให้ลูกค้า confirm ว่าสินค้าโอเคพอลูกค้า confirm ว่าสินค้าโอเคโอเคเนี่ยเขาจะมีระบบให้ อ่ารีวิวหรือให้คะแนนตัวของสินค้านะครับให้ลูกค้าคอมเมนต์กลับมานะครับว่าสินค้าที่โอเคคุณเป็นคนซื้อจริงเนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรกับสินค้าคุณก็เม้นต์มาได้เต็มที่เลยนะครับถ้าไม่ดีพอ ช้อปปี้ไม่ได้มีปัญหากับการที่ว่าลูกค้าเคลมว่าลูกค้าที่ซื้อจริงนะครับเคลมว่าสินค้าไม่ดี ถ้าเราซื้อจริงเราเคลมได้ตลอดนะครับว่าสินค้านั้นไม่ดียกเว้นผลไม่ซื้อนะครับซึ่งผมว่าคงระบบคงไม่ไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ซื้อคุณจะมาให้ความเห็นอะไรนะครับคุณไม่ได้ใช้คุณไม่ได้ใช้จริงนะอย่าอย่าคือเราต้องเข้าใจนะครับมันมีมนุษย์บางคนนะครับคนบางคนมันอาจจะ คิดไม่ดีกับสินค้าชิ้นนั้นก็ได้นะครับที่จะมาเคลมแบบว่าเออเขาไม่ดีเลยนะครับทั้งที่ตัวเองไม่ได้ใช้นะครับ นั้นเขาก็มีระบบให้คนที่ซื้อเคลมนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไปอ่านดูสิครับว่าโอ้คนที่ซื้อไปตกลงเสียงส่วนใหญ่เป็นอย่างไรนะครับและก็ที่มีปัญหาเนี่ยถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาคนสองคนแล้วแต่นะครับแล้ว ศูนย์บริการนะครับที่เป็น official ของเขาเนี่ยให้การช่วยเหลืออย่างไรท่านก็เข้าไปอ่านได้นะครับซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าเขากล้าขายในระดับที่เป็นแบบโฆษณา ยอดขายเยอะๆ เขาไม่ปล่อยให้เป็นแบบว่าเเกิดปัญหาแล้วปล่อยเลยหรอกครับเพราะว่าอย่างนั้นนะครับเสียชื่อบริษัทแล้วการจะกู้กลับมามันไม่ง่ายนะครับครับก็ประมาณนี้แหละครับก็คือ ที่จะมาฟันธงวันนี้ก็คือที่จะมาบอกวันนี้คือไม่ว่าสินค้าที่ท่านตัดสินใจซื้อจะเป็นยี่ห้อที่ศูนย์บริการหลังการขายดีแค่ไหน สุดท้ายเขาก็เหมือนประกันชีวิตนั่นแหละครับ มีก็ดี เราซื้อประกันชีวิตอะมีก็ดีแต่ผมถามว่าอยากใช้ไหม อยากใช้ไหม ยิ่งประกันสุขภาพเนี่ยอยากใช้ไหม <laughs> ไม่อยากใช้อะถึงเราซื้อประกันสุขภาพก็เกิดไม่งั้นก็เหมือนกันครับถึงเขาดีแต่สิ่งที่เราอยากให้ดีกว่าคือ สินค้าคุณขอดีๆเถอะขอให้มันทนทนเถอะใช้ยาวๆใช้ได้ไปตลอดชีวิตใช้จนแบบเหมือน แอล จี ของผมอะผมพูดได้เลยมันไม่ยอมพังสักทีนะครับท่านผู้ชม มันไม่พังจนผมแบบเออตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเนี่ยได้มาโดยไม่ตั้งใจนะครับเพราะว่านั่งๆอยู่มันราคามันถูกลงแบบอุ้ยขนาดนี้เลยผมก็เลยซื้อมานะครับแล้วที่สำคัญมันมี อี อาร์ ซี ด้วยผมเอามา test ตัวของ อี อาร์ ซี นะครับครับและนี่ก็คือ เคล็ดความรู้ดีๆจากผม pek นครนะครับรักชอบที่จะติดตามกันก็กด subscribe กันไว้นะครับ ได้นะครับรวมถึงขอฝากเพจด้วยครับเพจ pek นครคนรักหนังชอบเล่นเครื่องเสียงมีบทความมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการภาพและเสียงนะครับรวมถึงหนังและซีรีส์ต่างๆเนี่ยอยู่สม่ำเสมอทุกวันนะครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเราจะได้มาเจอกันในทุกคลิปที่ผมโพสต์นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ไปออกกำลังกายดีกว่านะครับอย่าให้ความเครียดคลุมเกินนะครับ